เกรงไหมพี่ดิว
ลอยนะบนลอย
อะไรนะ
มันเกรงแบบแคบไหม มันนิดนึง
ใช่มันก็คือขยับไม่ได้ แต่ก็ได้อยู่มา
ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ภาพโอเคไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
โอเคไหมครับพี่
โอเคโอเค
ขยับมาข้างหน้าไหม ได้ไหม มาค่ะ
โอเคนะครับ
ไปนะคะ
ค่ะ ก็สวัสดีพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานของ Diva Thailand ที่มีมาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ก็คือน้องดิวอริสราในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นก็เลยจะขออนุญาตสอบถามน้องดิวค่ะว่าเหตุผลอะไรที่น้องดิวถึงเลือกเอ่อเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ดีว่าในครั้งนี้ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าพรีเซนเตอร์เขาเลือกดิวมากกว่าค่ะ
อ่า
ทางแบรนด์เขาเลือกดิวมากกว่า แล้วก็เขาเลือกดิวตั้งแต่วันที่ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้เกิดปัญหาดราม่าอะไร คือเรามีการคุยกันตั้งแต่สิ้นปี ที่แล้วมาแล้ว แล้วก็พอหลังจากนั้นไม่นาน เรา เราตั้งใจว่าหลัง หลัง หลังเราคลอดลูกคนที่สอง เราก็จะได้เริ่มงานกัน แล้วมันก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นพอดี แต่ก็คือโชคดีที่ทางแบรนด์เขาก็คือไม่ได้ ไม่ได้ทิ้งเราอะเนาะ แล้วเขาก็ยังอยู่กับเรา support เราเป็นกำลังใจให้เรา ดังนั้นก็คือดีว่ามันมาตั้งนานแล้วค่ะ เขาอยู่กับเราตั้งนานแล้วค่ะ
ค่ะ อยากให้พูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ตัว Diva Shoes Cap ค่ะ
ก็คือสำหรับผลิตภัณฑ์ Diva Shoes Cap ก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้เรามีรูปร่างที่มั่นใจมากขึ้น มีสำหรับใครที่ไม่อยากดูแลตัวเองเพราะเราไม่มีเวลา เขาก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับใครที่อยากดูแลตัวเองแบบง่ายๆ หนึ่งเม็ดก่อนอาหารมื้อเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับใครที่อยากจะมีรูปร่างกลับมามั่นใจในตัวเองค่ะ
แล้วในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้ค่ะ จะมีกิจกรรมหรือโปรแกรมอะไรที่ร่วมกับทางแบรนด์บ้างคะ
เอาตรงๆนะสำหรับดีว่าค่ะ ก็คงเต็มที่ทุกอย่าง แล้วก็คงทำให้ทุกอย่างมากกว่าในสัญญาที่เราเซ็นกันอยู่แล้ว เพราะว่าคือเขาให้ใจเรามา เราก็ให้ใจเขากลับมันก็คือแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วก็ ก็คือให้ทำอะไรก็ทำหมดอะค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ แล้วเอ่อมีช่องทางโปรโมทสินค้าทางช่องทางที่จะติดตามได้ช่องทางไหนบ้าง
ก็สามารถเข้าไปดูใน ไลน์ ดีว่าได้เลยนะคะ แล้วก็ไปติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายทุกคนได้เลยค่ะ ง่ายๆเลย ดีว่าง่ายมากค่ะ
โอเค
จริงๆดิวกลับมารับงานยาวๆเลยไหมคะครั้งนี้
ในส่วน
ก็นะถ้างานตรงไหนที่ดิวรับแล้วดิวทำได้ แล้วดิวถนัดอ่ะ ดิวก็รับเต็มแม็กเต็มที่อยู่แล้ว ใช่ อย่างวันนั้นที่เห็นดิวไลฟ์อย่างเงี้ย ก็หนึ่งทุ่มถึงตีหนึ่งนะ
ค่ะ
คือดิวก็ทำเต็มที่ แต่ แต่ก็ต้องดูว่าอะไรที่เราถนัดหรือไม่ถนัด อย่างวันนั้นก็โดนเตือนอีกแล้วอะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ ก็เลยก็รับ รับงานค่ะ รับงานค่ะ
รูปแบบงานล่ะคะจะต้องมีการเลือกมากแค่ไหนคะ
ไม่ได้เลือกเลย ในเรื่อง ในเรื่องรูปแบบงานก็คือไม่ได้เลือกเลย เพราะในความเป็นจริงเราไม่ได้เป็นคนเลือกมากอยู่แล้วตั้งแต่แรก ถ้าทุกคน จำดิวได้ในเวอร์ชันดิวทำงานอะนะ คือเราก็เล่นละครมาทำทุกอย่างออกรายการ ดังนั้นน่ะในเรื่องรูปแบบงานอะดิวรับงานได้ทุกแบบอยู่แล้ว ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ
โอกาสล่ะคะที่ได้รับเข้ามาเยอะไหมคะที่ผ่านมา
จริงๆมีโอกาสเยอะมาก เราก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆโอกาส แล้วก็ทุกๆคนที่ติดต่อเข้ามา เพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบเราจะได้รับโอกาสขนาดนั้น ก็มีโอกาสติดต่อมาเยอะค่ะ แต่ด้วยความที่ในส่วนใหญ่แล้วโอกาสมันจะเป็นเรื่องการไลฟ์ แล้วตอนนั้นเนี่ยดิวยังไม่ได้อยู่ประเทศไทย
ค่ะ
มันยังไม่แบบส่งของก็ยากผ่านกรมศุลก็ยาก
อืม
เข้าใจความหมายปะ พิธีการมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นถ้าเรากลับมาอยู่ไทยแล้วเนี่ย อะไรก็ตามที่ยากมันจะง่ายขึ้น แล้วเราก็ทำได้ค่ะ
ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแต่คนก็ยังเชื่อเชื่อในศักยภาพของดิวอริสราเหมือนเดิม
มันก็อย่าไปพูดว่าแบบใครเชื่อในศักยภาพของดิวเลย ดิวว่า ดิวว่าดิวยังได้รับโอกาส และดิวก็ต้องขอขอบคุณทุกๆโอกาสจากทุกคนมากกว่า
ค่ะ
คือดิวว่ามันคือแบบหัวใจที่ยังมีให้กันอะมากกว่า ใช่
มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เห็นใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะพี่ดิวแล้วก็มอบโอกาสต่างๆให้กับพี่ดิว
อืม อย่าซึ้งได้ไหม
<laughs>
<laughs> ไม่อยากร้องไห้
อืมจริงๆจริงๆแล้วมันทำให้เรา
จริงจริงๆ เออ เข้าใจ
เราเราไปมีกำลังใจแค่ไหนในการต่อสู้กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ก็ ก็ ก็มีกำลังใจแหละ ค่ะ
อืม
มันมันคือเหมือนการกลับมาเพื่อ reset ทุกอย่างใหม่หมดนะคะคราวนี้แล้วก็เรียกว่า
ก็
อืม
เอาจริงๆมันก็คือการกลับมาในชีวิตดิวดิวรู้สึกว่า มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้ว และดิวว่าดิว ดิวว่าดิวไม่ได้กลัวกับการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าเราอะไม่ได้เริ่มมาจากศูนย์
อืม
เรา โอ้แป๊บนึงนะ ขอเช็ดน้ำตาก่อน ตั้งสติก่อน <coughs> คือต้องพูดก่อนว่าเราไม่ได้เริ่มมาจากศูนย์ คือเราเริ่มมาจากติดลบ ถ้าทุกคนจำดิวตั้งแต่แบบสิบหกได้อะถูกไหมคะพี่ๆ คือดิวเริ่มมาจากติดลบ จนดิวขึ้นไป จนวันนึงมันอาจจะมีวิกฤตดิวลงมา อ่ะวันนี้วิกฤตหนักสุดเลย ดิวอาจจะกลับไปติดลบเหมือนเดิม ดิวไม่ได้กลัวกับการที่ดิวจะกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่อยู่แล้ว ดังนั้นน่ะทุกๆโอกาส ทุกๆน้ำใจ ทุกๆรอยยิ้ม
ค่ะ
หรือแบบกำลังใจอ่ะ มันคือแรงพุชให้ดิวมีความมั่นใจขึ้น
อืม
ในการอยู่ในประเทศไทย ซึ่งในตอนแรกดิวสารภาพตรงๆเลยว่าแบบก่อนกลับ คือดิวกลัวมาก
อืม
คือดิวไม่ได้กลัวอะไร แต่ดิวกลัวแบบ คือเราเหมือนกลัวกลัวคนน่ะ เข้าใจปะ อยู่ไต้หวันหรืออยู่ต่างประเทศก็กลัวคนไทยอะไรเงี้ย มันเป็นความรู้สึกของเราที่เรากลัว แล้วตอนเครื่องจะลงเราก็กลัว แต่พอเราเริ่มสัมผัสไปเรื่อยๆ แล้วดิวเป็นคนแบบวัดวัดอะดิวพูดตรงๆนะ วันแรกดิวก็วัดดิวก็ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยอะไรอย่างเงี้ย ให้เจอคนไปเลยให้รู้ว่าใจเรามัน handle รับไหวไหม มันไปต่อได้ไหม แต่ feedback มันคือแบบดิวอาจจะหลงลืมไปมัวแต่ดูแต่โซเชียลจนทำให้ดิวลืมไปว่าจริงๆแล้วคนไทยเป็นคนน่ารัก
อืม
แล้วคนไทยเป็นคนแบบให้โอกาสคน แล้วมีน้ำใจอะ
อืม
ดังนั้นคือพลังที่ดิวได้จากการที่แบบดิวเจอคนรอบข้างดิวเจอช่างหน้าช่างผมคนเดิมๆดิวเจอพี่ๆทุกคน หรือแม้กระทั่งพี่นักข่าวอะเข้าใจปะคือดิวก็กลัว แต่พอดิวเจออะมันไม่ใช่สายตาแบบนั้นอะดังนั้นคือมันก็อุ่นใจขึ้น
อืม
แล้วก็อยากอยู่ประเทศไทย
อืมที่คิด
เลย
ที่คิดไว้กับความเป็นจริงมันไม่เหมือนกันเลย
ใช่
อืม
คือเข้าใจป่ะแบบเราเจอทุกอย่างถาโถมมาในเวลาเดียวกัน แล้วพอวันเนี้ย พอสิ่งที่เรามาสัมผัสมันตรงข้ามกับความกลัวเราอะ
อืม
มันก็ มันก็ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจว่า เออ สุดท้ายแล้ว ประเทศไทยมันก็คือบ้านเราเนาะอย่างเงี้ย
ทำให้ที่ผ่านมาสิ่งที่ทำให้พี่ดิวเองรู้สึกเสียใจมากที่สุดคือเรื่องอะไรคะ
อืม คือตัวเราเองค่ะ สิ่งที่ทำให้ดิวเสียใจมากที่สุดคือตัวดิวเอง ที่ที่ดิวทำผิดพลาดทุกอย่าง ดังนั้นคือดิวไม่ได้โทษใคร และดิวไม่ได้เสียใจกับคำกล่าวโทษของใครทั้งนั้น แต่สิ่งที่ดิวเสียใจคือดิวแค่รู้สึกว่าคนอย่างดิวอะเมื่อไหร่ดิวจะมีคำว่าบทเรียนที่จบสักที
อืม
ดิวพูดกับตัวเองแบบนั้น ดังนั้นน่ะดิวไม่อยากพลาดอีกแล้ว แล้วดิวเบื่อกับตัวเองที่เดี๋ยวก็มีเรื่องนั้น เดี๋ยวก็มีเรื่องนี้ ดิวเชื่อว่าคนที่ไม่รักดิวก็ต้องเบื่อกับการที่ดิวเป็นแบบนี้ ดังนั้นน่ะสิ่งที่ดิวเสียใจที่สุดคือ เมื่อไหร่ดิวจะเป็นคนที่ไม่ผิดพลาดกับเรื่องแบบนี้สักที ซึ่งดิวเข้าใจว่าต่อให้คนที่ให้กำลังใจดิวจะพูดเสมอว่าแบบคนเรามันผิดพลาดได้เสมอ แต่ดิวแค่คิดว่าสำหรับตัวดิวและจุดยืนของดิว แล้วคนที่รักดิวคนให้โอกาสดิว ดิวควรพอได้แล้ว และดิวควรควรเข็ดได้แล้ว ใช่ค่ะ
แล้วซึ่งดิวมีคำตอบให้มันหรือยังว่าบทเรียนนี้เมื่อไหร่มันจะหยุดสักทีสำหรับเรา
เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะเอาง่ายๆคือหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองสองเราก็ต้องใช้ชีวิตให้มันมีสติขึ้นสามอยู่บนโลกความเป็นจริงมากขึ้น
อืม
สี่คือแบบ คือมันคือการแก้ที่ตัวเอง ซึ่งไม่ต้องห่วงว่าดิวจะแก้ไม่ได้ เพราะว่าดิวเคยขึ้นสุดและดิวลงสุดแล้ว
อืม
อืม
ดังนั้นในณวันเนี้ยดิวไม่ค่อยได้ห่วงว่ามันจะแก้ยังไง เพราะว่าดิวรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร เหมือนปลงขึ้นนะพี่ติดิวพูดจริงๆ เหมือนดิวปลงขึ้น เห็นอะไรมากขึ้น แล้วก็เห็นในหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้ววันนี้อะไรที่ทำให้ดิวตัดสินใจที่จะออกมาพูด
งั้นขออนุญาต
ไม่หรอกดิวดิวแค่รู้สึกว่า ดิวไม่ได้คิดอะไรเลยอะพี่ติว่าทำไมดิวถึงต้องออกมาพูด เพราะ หนึ่งการที่ดิวมาทำงานให้ดิวว่าเป็นหน้าที่ที่ดิวต้องทำ สองมันคือ มันคือดิวต้องตอบแทนคุณเขาอะเพราะว่าเขาอยู่กับดิวมาโดยตลอด สามคือการเจอพี่ๆนักข่าว มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว ดังนั้นน่ะมันไม่ต้องคิดตัดสินใจเยอะหรอกถามว่าดิวเกรงไหมเชื่อป้าดิวสารภาพเลยดิวไม่ได้เกรงกับการที่ดิวต้องให้สัมภาษณ์ แต่ดิวเกรงกับสายตาที่ทุกคนจะมองดิวแบบไหน
อืม
แบบจะยังรักกันเหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ย
อืม
มากกว่า
อืม
อืม วางแผนการจัดการเรื่องการเคลียร์อะไรยังไงบ้าง
หลังจากที่เมื่อวานเขา ทนายไป
อันนี้ดิวให้ทนายเข้ามาด้วยได้ไหมคะ เพราะว่ามันจะได้
ได้
ครับครับ
มันจะได้ชัดเจนขึ้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเลย
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็เรื่องในฐานะที่ผมรับผิดชอบตั้งแต่ต้นนะครับที่ได้เข้ามาทำคดีนี้ นะครับก็เห็นความตั้งใจของคุณดิวตั้งแต่ต้นผมเลยเดินต่อนะครับเรื่องรูปคดีนี่ตอนนี้นี่ตั้งแต่เมื่อวานที่มีศาลแขวงปทุมวันนะครับได้มีการนัดหมายเราก็มีการเคลียร์ยอดครึ่งหนึ่งให้กับเจ้าของร้านเบนเนมันนี่ไปแล้วนะครับแล้วก็ เขาก็มีข้อตกลงกันว่าจะทำบันทึกทางแพ่งกันนะครับแล้วก็จะมีการถอนฟ้อง ซึ่งผมว่า พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้น่าจะเสร็จในส่วนนี้ นะครับอีกส่วนหนึ่งในส่วนกระเป๋าสองใบ นะครับก็ผมเจรจาเบื้องต้นเพิ่งได้รับคำตอบจากทางเจ้าที่ตำรวจที่กองปราบแล้วก็ทางฝ่ายผู้เสียหายนะครับว่ายุติตามที่เราเสนอไปและมีการพูดคุยกันหลังจากนี้ผมก็จะส่งบันทึกเพื่อจะทำบันทึกกัน แล้วก็คงจะจบ น่าจะพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับน่าจะนัดเจอกันทุกฝ่ายที่กองปราบเพื่อที่จะส่งมอบสร้อยบูการีและก็กระเป๋าสองใบคืนให้กับคุณเมย์นะครับเพราะฉะนั้นน่าจะจบทุกอย่างในส่วนนี้นะครับ
การถอนฟ้องล่ะคะ
ก็เรื่องนั้นคุณเมย์เขามีเจตจำนงตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่า ถ้าคุณดิวเขาเคลียร์ทุกอย่างจบหมดนะครับซึ่งคุณเมย์เขาก็เข้าใจและก็เห็นใจนะครับว่ายอดมันเยอะก็ให้เวลาคุณดิวจนถึงนาทีนี้ถ้าทุกอย่างเคลียร์จบพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับถ้าทุกอย่างจบเนี่ยก็คุณเมย์เขาก็พร้อมที่จะ
ถอนฟ้อง
ถอนฟ้องให้ทั้งหมด
ซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้ดิวขอพูดแทรกก่อนว่าดิวต้องขอขอบคุณพี่เมย์ด้วย
นะครับ
เพราะว่าคือคนทุกคนอาจจะเข้าใจว่าว่าเราทะเลาะกันเนาะหรือว่าอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าพี่เมย์เป็นพี่ที่น่ารักมาโดยตลอด ต่อให้ข้างนอกจะมองยังไงเราคุยกันนะคะ แล้วก็พี่เมย์เขาพร้อมจบ แล้วเขาเขาเป็นคนดีอ่ะเข้าใจปะคะ แล้วเขาก็น่ารักกับดิว ดังนั้นเนี่ย เรื่องถอนฟ้องอ่ะเขาบอกว่าสักทีเถอะว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือสิ่งที่เขาพูด
ใน ในส่วนของสร้อยบุกุรีเองพี่เมย์เองก็สมทบมาช่วยเหลือกับทาง พี่ดิวด้วย
ก็ส่วนส่วนสร้อยนี่เนื่องจากยอดมันเยอะนะครับซึ่งคุณเมย์เขาก็มีน้ำใจนะครับว่าในส่วนเขาก็จะช่วยครึ่งหนึ่งแต่คุณดิวก็ต้อง ทำหนังสือรับสภาพหนี้กัน แล้วก็ชดใช้ผ่อนชำระคุณเมย์ต่อไปนะครับซึ่งทุกอย่างมันจะได้จบ
ใช่
แล้วก็คุณเมย์ก็จะได้รับสร้อยจากร้านเบนเนมันนี่
ใช่
นะครับ
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณพี่ชายใจดีคนหนึ่งของดิวด้วย ก็ดิวก็ไม่รู้ว่าเขาประสงค์ออกนามหรือไม่ออกนาม แต่ถ้าใครเดาได้ว่าเป็นใครก็อยากจะให้รู้สึกกับเขาว่าเขาเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่ที่ดีกับเรา เรื่องนี้จบได้เพราะเขา ถูกต้องไหมคะ พี่เมย์จะไม่มั่นใจเลยถ้าไม่มีเขาคนนี้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันคือหลายๆอย่าง
สามารถสามารถสามารถพูดชื่อเขาได้ไหม
ไม่รู้ว่าเขาสะดวกให้พูดหรือเปล่า แต่คือพี่ชายคนนี้เขาก็เป็นพี่ชายที่น่ารักของดิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ที่ไม่ใช่พี่ไผ่นะคะบอกไว้ก่อน
อืม
ใช่ ทั้งนั้นทั้งนี้คือดิวแค่อยากที่ดิวอยากพูดประเด็นนี้คือดิวแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบ การเคลียร์ของดิวหรือการกลับมาของดิวอ่ะ มัน มันไม่ใช่แค่ตัวดิว
อืม
มันมีทั้งพี่ชายทั้งน้องชายและใครหลายๆคนที่ ยังรักเราอยู่
อืม
และเราก็เลย รักตัวเอง
อืม
อืมจริงๆดิวได้คุยกับพี่ชายคนนั้นไหมครับว่าทำไมเขาถึงยื่นมือเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย
เขาเป็นคนโทรหาหนูเองเลยค่ะ แปลกมากเลย ในเรื่องจริงคือพี่ชายคนนั้นเขาเป็นคนโทรหาหนูเลย แล้วต้องพูดจริงๆว่าดิวไม่เคยโทรไปขอความช่วยเหลือจากเขา
อืม
เพราะว่าดิวกลัวคนน่ะ
อืม
เข้าใจปะ แล้วบวกกับสถานการณ์ที่มันแบบ ที่มันบีบรัดเรามากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราโทรไปหาใครคนต้องขยาดเราแน่ๆเลยอะ
เออ
ดังนั้นเราอยู่ของเราเฉยๆดีกว่า แต่แปลกที่แบบพี่ชายคนนี้เป็นคน หนึ่งที่ ทักมา เพื่อจะช่วยอะ
อืมอืม
ดังนั้นคือแบบเราก็เลยอยากพูดถึงเขา ไม่รู้ว่าเขาสะดวกไหม แต่อยากพูดถึงเขา แล้วก็อยากให้คนเดาให้ถูกว่าเขาคือใคร แล้วก็จะได้แบบไปปรบมือให้เขาว่าเขาคือฮีโร่คนหนึ่งของดิวเหมือนกัน
นอกจากการประสานแล้วเขาช่วยเรื่องเงินด้วยไหมคะ
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ช่วย เขาไม่ได้ช่วยเรื่องเงิน แต่คือเขาเหมือนกับว่าช่วยประสาน ช่วยเป็นคนอะไรอย่างงี้ให้ค่ะ
เรียกว่า
ช่วยไกล่เกลี่ย
ช่วย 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 ช่วยไกล่เกลี่ย ช่วยอะไรใดๆ ส่วนเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณทางดีว่ามากกว่า จริง เพราะคนที่ช่วยก็เป็นแบรนด์ดีว่าด้วย
พี่ดิวขออนุญาตลงรายละเอียดไปถึงเรื่องของตัวเงินในตอนนั้น ความจำเป็นที่ต้องต้องใช้ถึงหกสิบกว่าล้าน
เอ้ย
มูลค่าตอนนั้น
มูลค่ารวมๆ
ครับครับ
รวม
หกสิบหรือแปดสิบอ่ะ เอาเอาที่ดิวเล่าได้ว่ามันเกิดจากเหตุการณ์อะไรมันถึง
ไอ้ก็จะอืม
ไม่เรื่องจริงคือดิวไม่ได้เอามาหกสิบล้าน
สู่ปัญหาในวัน อืม
ใช่ ก็ต้องบอกกันนะว่าเรื่องจริงดิวไม่ได้เอามาหกสิบล้าน ใช่ มันคือประมาณยี่สิบกว่าล้าน
ครับ คือคือของนี่มูลค่า
ซึ่ง
มูลค่ารวม
มันหกสิบแต่
มูลค่ามันรวมหก
มันหก
ใช่คือ
ว่า
สิบกว่า
ข่าวอ่ะคือต้องดิวก็ต้องเข้าใจ
ครับ
ข่าวมันออกไปเป็นมูลค่า
อืมอืม
แต่เงินที่ดิวจะใช้อ่ะมันไม่ใช่หกสิบ มันคือยี่สิบกว่า
ยี่สิบ
ซึ่งต้องพูดตรงๆว่าเหตุผลมันคือ มันไม่ใช่ความผิดของใคร มันเป็นความผิดของดิวเอง จะโทษว่ามันเป็นการใช้เงินเกินตัวด้วยก็ใช่ แต่มัน มันก็ไม่ใช่ทั้งหมด ดิวก็ทำธุรกิจหลายอย่าง และดิวก็มั่นใจมากๆกับการทำธุรกิจของดิว
อืม
ดิวลงทุนไปขาดทุนเยอะมาก ถ้าทุกคนเห็นที่ผ่านมาดิวไม่เคยหยุดทำ ไม่ว่าจะเป็นเบเบ้รู ไม่ว่าจะเป็น This Beauty หรือไม่ว่าจะเป็นอะไร ต้องสารภาพตรงๆว่าธุรกิจไม่ได้เป็นไปตามเป้า แต่บวกกับบางธุรกิจที่เราทำไปครั้งแรกแล้วมันมีความมั่นใจ แล้วเราก็รู้สึกว่าฉันทำได้ ฉันอยากทำ มันคือตรงนั้นด้วย
อืม
ค่ะ
แต่ใน part ของการที่บอกว่าดิวใช้เงิน
เกินตัว
เออตรงนี้ดิว
ในตรงนั้นน่ะมันต้องเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับผิดกับตัวเองด้วยไง เข้าใจความหมายปะมัน
มันก็คือส่วนหนึ่ง
มันคือส่วนหนึ่ง คือชีวิตเราอ่ะ มันมีหลายๆมุมที่อยากให้ทุกคนมองแล้วก็เข้าใจ ไม่ได้อยากจะให้มองว่าแบบ โอ๊ย เอาเงินคนอื่นมาเพื่อเอามาซื้อแบรนด์เนมทั้งหมด มันไม่มีใครทำแบบนั้นหรอกพี่ตีถูกปะ เรา เรากำลัง เรากำลังพูดกันเรื่องจริงอ่ะ แต่มันคือมันล้มในหลายๆเรื่องพร้อมกัน แล้วมันก็ยังต้องมีภาพบางอย่างที่เรายังต้องประคองมันไว้ ซึ่ง ซึ่งนี่แหละมันคือความยากของเราที่เป็น จนในวันนี้สิ่งที่เรามาเป็นแบบนี้ เราก็แอบดีใจเหมือนกันว่า การได้เริ่มต้นใหม่
อืม
ในแบบจริงๆของเรา ในแบบที่เราไม่ต้องประคองภาพอะไรบางอย่างไว้อยู่ มันก็สบายตัวและสบายใจดี
อืม
อ่า
เนี่ยแหละ คือ คือ คือในความคิดของดิวนะ
อ่า
เออ ที่ดิว ที่ดิว ที่ดิวคิดแบบ
ดิวขออนุญาตถามนะว่ายอดทั้งหมดที่เรายังต้องที่จะทยอยคืนทุกอย่างมันเหลืออีกประมาณเท่าไหร่
ยอดยอดทั้งหมดใช่ไหมครับ
ประมาณ เงิน
ที่
เงิน
ก็
เหลือที่เหลือ
จำนวนเงินนะคะ
คือคือคือมันแยกหลายส่วนครั้งก่อนก่อนหน้านี้ท
มันยากหลายส่วน
ค่ะ
ี่สร้อยมรกตโลตัสใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็มีการคืนไปก็ทำบันทึกข้อตกลงแล้วก็ผ่อนชำระกันส่วนหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ถ้าถามยอดรวมก็ประมาณที่เอามาก็ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบล้าน
นะครับก็มีการผ่อนชำระไปบางส่วนแล้ว
ค่ะ
ทั้งนาฬิกาที่ส่งมอบไปครั้งก่อน
คือคือบางส่วนมัน มันจะพูดไม่ได้ มันจะพูดยาก เพราะว่ามันต้องคำนวณไง เข้าใจปะ เพราะในระหว่างทางเราก็มี
มีมีจ่ายก็ไปเยอะแล้ว
เราไม่เรามีจ่าย เรามีจ่ายไปเรื่อยๆ
อืม
เราจ่ายเรื่อยๆ คือที่เห็นว่าหายไป มันเราไม่ได้หายไปโดยที่เราไม่ได้จ่ายอะไรใครเลย แต่เราแค่รู้สึกว่า มันไม่ มันไม่ได้เหมาะสมกับการที่พอฉันจ่ายแล้ว ฉันจะมาพูดว่าฉันจ่ายแล้วอะ เข้าใจความหมายว่าดิวแค่ และดิวก็ไม่ได้มีพลังความมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นแล้วอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ
อืม
ยอดโดยรวมจริงๆมันคือ ยี่สิบไม่ใช่
ยี่สิบ
ครับ
หกสิบ
อืม
แต่ตอนเนี้ยเรามีเคลียร์ไปบางส่วนแล้ว
ครับ
พี่ดิวคิดว่าจะจบภายในระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ใช่ โอ๊ย อันนี้ดิวอย่าพูดเลยดีกว่า เพราะถ้าดิวพูดมันเหมือนดิวเป็นกะ เป็นการให้ความหวังของทุกคนถูกปะ
ครับ
แต่ดิวแค่อยากจะบอกว่าในทุกวันทุกวินาทีของดิวอะ คือดิวพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เราไม่ต้องห่วงว่าดิวจะพยายามให้มันจบหรือยืดยาวหรืออะไร คือดิว ดิวอยากให้มันจบ
เร็ว
อย่างเร็วที่สุดอยู่แล้ว
ครอบครัวเราล่ะดิวทั้งลูกทั้งสามีเป็นยังไงบ้าง
ก็
เอาเท่าที่เรา เอาเท่าที่พูด
โอเค
เท่าที่พูด
ถ้าได้พูด
ได้
ไหว
ได้ถ้าได้พูดได้
เออเอาเท่าที่เรา
คุณช่วย คุณเดียวช่วย
ก็ ก็ลูกๆก็ มีความสุขดีค่ะ อืม
ได้เจอได้
ได้เจอค่ะ ตอนที่อยู่ที่ต่างประเทศก็ได้อยู่ด้วยกันตลอด ส่วน ส่วนสามี ความสัมพันธ์ก็ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แบบ แบบที่เรายังเป็นเพื่อนกันที่ดีต่อกัน
แสดงว่า
แสดงว่าการใช้ชีวิตที่ไต้หวัน
ไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันค่ะ
ดิวก็ต้องอยู่กับลูก
ใช่ค่ะ
มันยากไหมกับสิ่งที่ปัญหาที่ต้องเผชิญที่เมืองไทยและที่นู่นเราต้องอยู่ตัวคนเดียว เพราะเมื่อก่อนเราจะมีแบบมันยากกว่าที่
ถ้าเป็นพี่มันยากไหมล่ะ
ดิวบอกกับตัวเองทุกวันยังไงบ้างกับที่ตื่นเช้ามาทุกวัน
ต้องเข้มแข็งยังไง
ก็ต้องอยู่กับลูกอะ พอถ้าไม่ พอถ้าไม่อยู่กับลูกก็คงไม่อยากอยู่แล้ว
อืม
พูดตรงๆจากใจนะ อืม เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะทุกคน อย่าคิดแบบดิว แต่คือแบบ ถ้าเราไม่มีพลังจากลูก เราก็ เราก็คงแบบ เราก็คงท้อมากๆไปแล้ว
อืม
ดังนั้นการที่เราแบบ การที่เห็นท่านที่ทุกคนเห็นว่าแบบ เออ ดิวทำไมถึงไม่กลับไปอะไรเงี้ย เพราะ พอดิวรู้สึกว่า เออ ถ้าดิวอยู่ไทยอ่ะ ดิวไม่อยากอยู่แล้ว ดังนั้นดิวต้องขอ เวลาไปตั้งหลักหน่อยอะไรเงี้ย แล้วเวลาไปตั้งหลักของดิวคือดิวก็ต้องไปเติมพลังจาก สิ่งที่ดิวรักที่สุด ที่มันอยู่ตรงหน้า ให้ดิวมีพลังว่า เออ ทำไมดิวถึงยังต้องอยู่ต่อนะ แบบนั้น อืม มากกว่า
ซึ่งลูกจะอยู่ที่นู่นตลอดเนาะ
ยังไม่รู้เลยอะ อืม เขาก็พูดแบบนั้น แต่ใจเรา เราก็อยาก อยาก อยากจะอยู่กับลูกเราของเรา
แต่ทุกอย่างมันก็ต้องเดินหน้าในรูปแบบที่เป็นพ่อแม่ให้ลูกเนาะ
<coughs> ใช่ ตอนนี้คือ คือไม่ได้อยาก <coughs> ให้ไปโจมตีเขานะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงเขาก็คือคุณพ่อของลูกดิว ทั้งนั้นทั้งเนี้ย เขาก็พยายามทำในรูปแบบ พ่อของลูก ให้ดีที่สุดแหละ แต่ แม้ตัวดิวจะ ว้าเหว่ หรือรู้สึกเผชิญปัญหาอยู่กับคนเดียวอะ แต่ถ้าลูกๆของดิวมีความสุข ลูกๆของดิวมีอนาคต ดิวยอมสละเสียสละได้ทุกอย่างแหละ อืม
กับการมาครั้งนี้เองต้องมีการพูดถึงเรื่องกองปราบครับพี่ดิวเตรียมพร้อมแค่ไหนกับการที่จะเข้าไป พูดคุยค่ะ
กองปราบนะครับเราผมก็ทราบจากข่าวนะครับว่าว่าจะมีการออกหมายเรียกนะครับเท่าที่ประสานเบื้องต้นเนี่ยทางทางคุณดิวนี่ก็ยังไม่ได้รับหมายนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ว่าจะมีหมายเรียกหรือทางกองปราบเขาประสานมาทางเราก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลอยู่แล้ว นะครับซึ่งผมก็คุยกับเจ้าของสำนวนตลอดนะครับว่า สถานการณ์อยู่ประมาณไหนซึ่งจากที่เห็นเราก็ไปเคลียร์กันที่เมื่อวานนะครับแล้วก็ยังเหลือแค่นิดเดียวและน่าจะจบผมเชื่อว่าทุกอย่างน่าจะจบก่อนที่สำนวนจะไปไกลกว่านี้นะครับ
ดังนั้นดังนั้นในส่วนที่เขาออกไปอ่ะ ดิวก็เลยแบบ ดิวก็มีบอกกับพี่นักข่าวบางคนที่ดิวสนิทอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออพี่จริงๆแล้วมันยังไม่ได้ไปไกลถึงขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยพอข่าวออกไปดิวต้องพูดตรงๆว่าแบบบางสิ่งบางอย่างมันก็กระทบกับดิว มากเหมือนกัน เช่นแบบ คือเข้าใจปะดิวอะต้องสู้ทางข้างหน้า และข้างหลังบ้าน บางทีข่าวที่ออกไปอะ มันไม่ได้ตรงกับเรื่องจริงขนาดนั้น จากลูกดิวที่จะได้มางานศพพ่อดิวอย่างเงี้ย กลัวจะไม่ได้มาอย่างเงี้ย จากจะมาสองเหลือมาหนึ่งอย่างเงี้ยคือดิวอยากให้แบบ เห็นใจดิวนิดนึง ว่าสิ่งที่ดิวเผชิญอยู่อ่ะ มันทุกๆทาง ดังนั้นดิวอยากจะขอแบบขอพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยว่า อะไรก็ตามที่ทำออกไปหรือพูดออกไปอย่างเงี้ยมัน มันทำให้คนที่เขาไม่รู้เรื่องจริงอ่ะเขากลัวแล้วพอเขากลัวดิวก็เลยต้องรีบไปดักแล้วก็อธิบายความเป็นจริงก่อนว่าเอ้ย มันไม่มีแบบนี้นะเฮ้ยมันไม่อย่างนั้นนะ ดังนั้นเออไซรัสยังจะกลับมาได้อยู่ไหมหรืออะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นแบบนั้น
อย่างการการออกมาชี้แจงที่หลายคนอาจจะรอใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยบางคนอาจจะเข้าใจไปแล้วว่าหนีหรือพยายามที่จะไม่พูดคุยไม่ไกล่เกลี่ยอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับพี่ดิว
คือถ้าดิวหนีดิวไม่ออกมาไลฟ์ขายของหรอกถูกต้องไหม ข้อแรก ข้อสองอ่ะ พอดิวกำลังจะฮึบสู้ คุณพ่อดิวก็เสีย เออคือ คือมันทุกอย่างอ่ะเข้าใจปะแล้วแล้วมันก็เหมือนไม่เหมือนจังหวะมันไม่มีโอกาสให้เรา ได้ออกมาสักทีอ่ะ แล้วพอเรา คือมันหลายอย่างอะดิวพูดจริงๆคือมันหลายอย่าง คือถ้าจะให้ดิวมานั่งพูดชีวิตให้ดิวทุกคนฟังอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือในเวลาที่ดิวกำลังจะอยากกลับมาคุณพ่อดิวก็เสีย ในตอนนั้นปุ๊บ ดิวก็กล้ากลัวดิวก็กลัวดิว กลับมาอ้าวไม่จบเดี๋ยวจะเกิดขึ้นเรากลัวเราอยู่บนความกลัว ดังนั้นน่ะมันไม่ใช่หนีแต่มันคือ เราแค่ตั้งหลัก แล้วก็พยายามทลายความกลัวนั้นให้กล้ากลับมา
อืม
แต่ถามว่าเราเผชิญอยู่บนความเป็นจริงตลอดระยะเวลาไหมถามพี่เอี้ยงได้เลยเราคุยกันตลอด
อืม
เราเผชิญความเป็นจริงกันอยู่ตลอดและเราพยายามแก้ไขตลอดอย่าเข้าใจว่า โอ๊ยสงสารเจ้าหนี้จริงสงสารเขาได้เลย แต่เราไม่ใช่ไม่ทำอะไรเราก็พยายามทำทุกวินาทีของเราให้ดีที่สุดเช่น
อ่ะ
อืมแต่อย่าง
เดียวกัน
ดิว
หลายคนก็บอกว่าดิวไม่หนีแน่นอน อย่างทุกคนก็มาพูดว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่หนีแต่แค่ขอเวลาตรงนี้เรารู้สึกยังไงว่าหลายคนก็ยังเชื่อ
อ่า
ยังเชื่อมั่นในตัวเรา
มั่นว่า ดิวยังปะทะพร้อมวิ่งชนปัญหา
อ่า
โอ้ยคือหนูต้องพูดจริงๆหนูไม่ได้อ่านเลยแม้กระทั่งกำลังใจ
อืม
หรือใครเพราะ เพราะหนูเศร้า
อืม
เข้าใจความหมายปะคืออ่านกำลังใจเราก็เสียใจ
อืม
อ่านคำพูดต่างๆนั้นไม่ต้องห่วงไม่เคยอ่านอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรนิสัยเรา
อืม
แต่ยิ่งอ่านมันยิ่งเศร้า พอยิ่งเศร้าอ่ะ แล้วเรายังต้องทำหน้าที่แม่อยู่อ่ะ
อืม
มันไปไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้อ่ะเข้าใจปะดังนั้นคือ เลยไม่รู้เลยแล้วเลยไม่ได้อยาก ไม่ใช่ไม่ได้อยากรับนะแต่คือพอรับเข้ามาในใจอ่ะแล้วมันเศร้าแล้วเราแต่ละวันของเราที่เราจะต้องอยู่ต่อหน้าลูกอ่ะ มันทำหน้าที่แม่ที่มีความสุขได้ลำบาก
อ่า
อืม
ดิวขออนุญาตถามล่าสุดมันมีมันมีข่าวเรื่องนักร้องที่เป็นเหมือนเจ้าหนี้ คนใหม่ที่ให้เรายืมประมาณยี่สิบล้านตรงนี้คือเราอยากเคลียร์อยากอยากพูดอะไรถ้ามันมีการเข้าใจผิดหรือว่ายังไงกัน
อืม ในในในส่วนนี้ผมผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันเพิ่งคุยกับคุณดิวนะครับเดี๋ยวผมรวบรวมข้อเท็จจริงนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มีการประสานคุยกันอยู่ว่าข้อเท็จจริงมันประมาณไหน
อืม
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้อาจจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับยังไม่รู้ข้อมูลเชิงลึก นะครับ
ซึ่งมันมันมันมีจริงไหมคุณ
มันมันมันไม่ใช่ตามนั้นนะครับเท่าที่ผมทราบเบื้องต้น
อืม ไปถึงยอด
มันมีอะไรกันที่มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะคุยอีกทีหนึ่ง ว่าว่ามันที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับอยู่ระหว่างรวบรวมนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งครับ
อืม ซึ่ง
ดิวพี่ก็ถามหน่อยในวันที่มันเกิดเรื่องจนวันเนี้ย
อืม
ดิวคิดไหมว่าดิวจะกลับมาเป็นดิวอริสราได้อีกเหมือนเดิม
อืม
ดิวว่าดิวคงไม่กลับมาเป็นดิวอริสราได้เหมือนเดิมหรอก
อืม
เพราะว่า
เพราะว่าดิวก็ เพราะดิวยังในณวันนี้พี่พี่ในวันณวันนี้ เรายังไม่ได้มีพลังความมั่นใจในตัวเองขนาดนั้น
อืม
แต่เราก็จะพยายามทำตัวเราให้ดีขึ้นกว่าเดิม ถ้ามันจะเป็นดิวอริสรามันคงจะต้องเป็นดิวอริสราที่ดีกว่าเดิม
อืม
อืม
แบบที่ไม่เหมือนเดิม
อืม
อืม
แล้วถ้าใครที่ยังจะรักเราเขาก็จะรักเราในแบบที่เราเป็น
อืม
แล้วก็เห็นเราเติบโตอะ
อืม
จากพฤติกรรมของเราไม่ใช่แค่อายุของเราด้วย
อืม
อืม
ประมาณนั้นดีกว่าเงี้ย
อืม
ก็คือเขาอยากให้ให้เขาเห็นพฤติกรรมพิสูจน์ว่า
อ่
คือเราเปลี่ยนแปลงนะ
มันจะเป็น
คือคนที่เขาให้กำลังใจเราหรือ support เราอะ เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ เราก็ต้องอยากทำให้เขาไม่ผิดหวังอะ
อืม
เออ
อืม
มันคืออย่างนั้น
แล้ววันนี้ในมุมมองวงการบันเทิงมันเป็นไงบ้างหลังจากที่วันนี้เราได้พูดแล้วเรายังกลับ มาเป็นนักแสดงไหมหรือว่ายังไง
คือใครที่ให้โอกาสดิวดิวรับทุกโอกาสแน่นอนค่ะ ดังนั้นน่ะ ถ้า ถ้ามันยังเหลือพื้นที่ไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่หรือว่าจะแค่ไหนให้ดิวยืน ดิวก็ยืนอยู่แล้ว
อืม
เพราะดิวก็ไม่เคยไปไหนอยู่แล้ว
อืม หลังจากนี้วางแผนไงบ้างจะกลับไปอยู่ไต้หวันก่อนแล้วค่อยกลับมาไทยอีกหรือว่ายังไง
หนูพอหนูกลับมาที่นี่มันก็คือบ้านหนู หนูก็อยากอยู่ประเทศไทย แล้วถ้าทุกอย่างมันคลี่คลายขึ้นอย่างเงี้ย ความสบายใจของหนูในการที่จะอยู่ประเทศไทยมันก็มีมากขึ้น
อืม
ดังนั้นประเทศไทยยังไงก็คือบ้านเราอะ
อะไรอย่างพี่เมย์มีโอกาสจะได้เจอกันด้วยไหมครับ
จริงๆพี่เมย์เขาน่ารักมากๆเนี่ย ถ้ามีโอกาสเราก็ต้องเจอกันอยู่แล้ว ได้เจอกันอยู่แล้วเงี้ย คือ คือต้องบอกก่อนว่า หนูโทรไปเขารับอะ เข้าใจป่ะ แล้วเราก็คุยกัน
อืม
มีอะไรเขาก็โทรมาอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะ หลายๆอย่างมันไม่ได้เป็นตามที่แบบ ที่ใครใครพูดอะ
อืม
เออ เช่นแบบ เช่นดิวกลับมา พี่เมย์ไม่รู้สึกอะไร แค่ต้องการได้ของคืน
อืม
ไม่ใช่ พี่เมย์ส่งข้อความมาหาหนู พี่ดีใจนะดิว คือเขาน่ารักอะ สู้ๆนะน้อง
อืม
มันกำลังจะผ่านไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งก็เป็นเจ้าหนี้เรา
ใช่เขาเป็นคนน่ารักไง หนูยังแอบงงเลยว่าคนที่ represent เขาอะ ทำไมถึงพูดแบบนั้นทั้งที่เขาโคตรเป็นคนน่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ยังคุยกับพี่เมย์เมื่อวานนี้เลยว่าแบบ เฮ้ยพี่เมย์ พี่เมย์น่ารักกับหนูนะ แต่ทำไม
อืม
คนที่ represent พี่เมย์ถึงพูดถึงพี่เมย์อย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่พี่เมย์ก็เออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่คือแบบเนี่ย จริงๆบางสิ่งบางอย่างอะ พอมันถูกถ่ายทอดจากคนที่ไม่ใช่คน ตัวคนคนนั้น
อืม
หรือผ่านผ่านกันไป มันก็เปลี่ยนน่ะ ซึ่งพี่เมย์เขาเป็นคนที่น่ารัก แล้วเขาอะให้กำลังใจมันจะผ่านจบแล้วเนาะ มันจะผ่านแล้ว